ค่ะวันนี้นะคะพลอยจะมาเล่น Squishy Tag นะคะ ชื่อแท็กชื่อว่า Smile Squishy Tag นะคะพลอยคิดเองนะคะ ถ้าซ้ำกับใครพลอยก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ มีทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ เรามาดูข้อแรกกันเลย Squishy ที่ตำหนิโหดสองชิ้นค่ะ ชิ้นแรกนะคะพลอยก็ขอเลือกเป็นนี่ค่ะ เป็นกุเดทามะนอนบนไข่นะคะ พวงกุญแจหลุดนะคะ ข้างหน้าก็เป็นลอกแบบนี้นะคะตำหนิโหดมาก นี่นะคะ แล้วก็เป็นรอยดำๆนะคะ โหดมากค่ะ ค่ะชิ้นที่สองนะคะ ก็จะเลือกเป็นนี่ค่ะ เป็นกล้วยอีลิกนะคะตำหนิจุกขาดนะคะ แล้วเป็นรอยตามตัวเลยนะคะ นี่ค่ะ ข้อที่สองนะคะสกูชี่สีชมพูหนึ่งชิ้นแล้วก็ขอเลือกเป็น แล้วพลอยขอไปหาแป๊บนึงนะพลอยก็ขอเลือกเป็นนี้นะคะ เป็นมินิบันสีนะคะ สีชมพูเนาะ ค่ะ ข้อที่สามนะคะสกูชี่โดนัทหนึ่งชิ้นพลอยก็ขอเลือกเป็นนี่นะคะ เป็นโดนัทคิตตี้นะคะ มินิเนาะ เป็นคริสต์มาสนะคะ นี่จะเป็นแท็กค่ะ ball chain สีเขียวนะคะ นี่นะคะ สวยมากเลย ค่ะ ปี สองพันสิบหก นะคะ ข้อที่สี่สกูชี่ที่เป็นขนมสองชิ้นค่ะ แล้วก็ขอเลือกเป็นโดนัทคิตตี้เหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อีกชิ้นหนึ่งนะคะพลอยก็ขอเลือกเป็นนี่นะคะ เป็นปังปอนนะคะ ปังปอนก็เป็นขนมนะคะ ค่ะ ข้อที่ห้าข้อสุดท้ายนะคะสกูชี่สีเขียวหนึ่งชิ้นนะคะพลอยก็ขอเลือกเป็นนี่นะคะ เป็นมินิบันแพนด้านะคะ ก็สีเขียวนะ สนุกมากๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้พลอยกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ